สวัสดีครับ ผมช่างปุ๊และทีมงานนะครับ จากเพจเครื่องซักอบรีดอุตสาหกรรมมือสอง วันนี้จะพา ทุกท่านเข้ามาชม การขนย้ายเครื่องซัก กับเครื่องอบผ้านะครับ ยี่ห้อ Image ช่วงนี้เป็นเวลา เก้าโมงครับ วันนี้ลูกค้านัดเข้ามาให้ย้ายเครื่อง วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ รายการก็จะมีเครื่องอบผ้าอุตสาหกรรม ยี่สิบห้า โล สอง เครื่อง แล้วก็เครื่องซัก ยี่สิบเจ็ด กิโล หนึ่ง เครื่อง ยี่ห้อ Image ครับ ทีนี้ลูกค้าจะย้ายไปทำที่บ้านครับ ก็คือช่วงนี้เข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดี ลูกค้าก็เลยอยากลดภาระค่าใช้จ่ายค่าเช่า ไปทำที่บ้านตัวเองดีกว่า เพราะเรื่องงานผ้าเนี่ย น้อยลงจากเดิมเยอะ ก็เลยประสานงานให้ทีมงานเราช่วยขนย้ายและก็ช่วยติดตั้ง ลูกค้าจะนำไป แค่เครื่องเดียวครับ และอีกสองเครื่องลูกค้าก็จะขายคืน ขายคืนให้เราครับ คือให้เราเอาไปบิวต่อ อีกทีนะครับ ส่วนเครื่องนี้จะเป็นเครื่องไฟสามเฟส สามร้อยแปดสิบโวลต์ แล้วก็จะย้าย ไปที่บ้านลูกค้า ลูกค้าจะต้องแปลงเครื่องนี้ครับ ลูกค้าจะให้แปลงเป็นไฟบ้าน เสียบปลั๊กให้ใช้งานได้เลย ก็คือเราเตรียมของพร้อมแล้วครับ นี้ไปดูวิธีการยกครับ อันนี้จะเป็นเครื่องซัก ยี่สิบเจ็ด กิโล Image เวลายก เราก็มีโฟล์คลิฟต์หนึ่งเครื่อง เครื่องครับ เวลายกให้เราเสียบจากด้านหลัง เวลาดันก็จะต้องดันจากด้านหลัง มาข้างหน้านะครับ ช่างก็ แรงดีครับวันนี้เช้าเช้า ยังไม่ล้ากัน อ่าต้องถอยรถมาก่อน อันดับที่สองก็คือวางแป๊บครับ อ่าให้น้ำหนักเครื่อง ลงข้างหน้านิดนึงแล้วก็ดันเข้าไปเลย อ่า ติดซุ้มล้อนิดหน่อยก็ผลักผลักหน้าไป อ่าดันเข้าที่แล้วก็ทีนี้ก็ มัดเชือกปิดฝาท้าย เครื่องนี้จะนำเข้ามาเก็บไว้ที่โรงงานนะครับ เพื่อรอขายต่อลูกค้าอีกทีนึง แล้วก็จะมีเครื่องอบที่ถ่ายอยู่รถคันสีน้ำเงินคันแรกนะครับ ตอนนี้เราสภาพนี้เราไม่ได้ขายให้ลูกค้านะครับ มันจะต้องเอามาทำเอามา เช็คระบบ ขัดสนิม พ่นสีขัดสแตนเลสอะไรให้เรียบร้อยก่อน เปลี่ยนลูกปืน ครับ ก็ดูอุปกรณ์ที่ว่ามัน ดูแล้วมันไม่สมบูรณ์เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แต่จริงเครื่องนี้ก็ใช้ได้แต่ว่า ถ้าขายให้ลูกค้าสภาพนี้คง คงไม่ดีกับตัวเราด้วย แล้วก็ไม่ดีกับลูกค้าด้วย ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เสียครับ ถ้าใช้อีก สองสาม เดือนมันอาจจะเสียก็ได้ เพราะงั้นเราต้อง เอามาเปลี่ยนอะไรก่อน ก่อนที่จะขายต่อไปอีกทีครับ สนใจเครื่องซักอบรีดอุตสาหกรรมมือสองราคาถูกติดต่อเราได้